นะครับถ่ายรูปได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็นวิวสวยๆเดี๋ยวช่างภาพของเรานะครับผมน้องเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นบริการถ่ายภาพให้ด้านบนนะครับใครต้องการถ่ายรูปก็สามารถบอกได้เลยนะครับผมแต่ขอยืนยันเหมือนเดิมนะครับเป็นภาพละสี่สิบบาทใครได้ภาพนะครับแล้วเดี๋ยวไฟล์เนี่ยเดี๋ยวค่อยขอที่หลังนะครับผม โอ้น้ำคนน้ำแข็งโอ้ย ขอไม่ต้องการการตบมือค่ะขอต้องการตังค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงตบมือเขาบอกเขาไม่ต้องการตบมือค่ะ นะ เรือมีเสื้อชูชีพอยู่ครับมีอยู่ใส่เลยไหมครับ เตรียมไว้ก่อนมีค่ะมีมีหลังเรือเลยนะครับผม นะครับผมอ่ะลองดูได้ใครต้องการอะไรเนี่ยสามารถได้เลยนะเครื่องดื่มเครื่องดื่มเดี๋ยวขออนุญาตนะ เครื่องดื่มเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องเขาบริการให้นะครับใครต้องการเครื่องดื่มก็สามารถหยิบแล้วก็หยิบจ่ายกันได้เลยเนาะนะครับจะจ่ายเป็นเงินดองหรือเป็นเงินบาทได้หมดที่นี่รับหมดนะครับผม นะ แก้วเกิลน้ำเดี๋ยวเขามีบริการให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวยอดขออนุญาตดูเพลงให้ก่อนนะนะครับ
เราจะมองเนี่ยฟังอยู่กู้เราจะ